อืม
ตอนเนี้ยที่ผมบอกว่าถ้าฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันให้แน่นเนี่ย
อืม
312 เสียง หรือแม้กระทั่งแค่2พรรคนะ
อืม
292 เสียงเพื่อไทยกับก้าวไกล
พูดกันตรงๆเพื่อไทยก้าวไกลอ่ะ
ใช่เขาจับมือกันเนี่ยแล้วก็ยืนผมเชื่อว่าแรงกดดันจะอยู่ที่สวแล้วสวก็อ่ะไม่ผ่านให้ไม่ผ่านให้พอสักพักเขาต้องไปคุยกันมันเป็นกระบวนการที่บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วมันไม่ใช่ญัตติอะไรอย่างที่คอยตะแบงนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมีเสียงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเอานายกนอกบัญชีรายชื่อไหม
อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับสมัยนู้นที่บอกว่าเอานายกมาตรา7อะไรนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้บรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญ
อืมอืม อืม
ว่าสสในสภาถึง2 ใน 3คือ500คนเนี่ย
อืม
สามารถที่จะลงชื่อแล้วก็โหวตได้
อืม
ซึ่งมันก็เป็นกระบวนการว่าครั้งนี้ใช้376ถ้าไม่ได้1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งไม่ได้คนที่ต้องการจะได้ให้จบสักทีเนี่ยเขาก็จะเพิ่มจำนวนตรงนั้นเรื่อยๆพอถึง2ใน3คือถึง500เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้มันมีกระบวนการของมันอยู่แล้ว
อืม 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 อืมอืม
แต่ถ้าเกิดข้ามขั้วไปรวมกับทางนู้นแน่นอนล่ะก็จะทัวร์ลงคนก็จะไม่เลือกเพื่อไทยในครั้งหน้าแต่ว่าตอนนี้ผมรู้เลยว่าแนวความคิดของเพื่อไทยก็คือ เดี๋ยวเราทำเรื่องเศรษฐกิจเดี๋ยวเราทำเรื่องเงินดิจิตอลทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวประชาชนก็กลับมา
อืม อ่า
แล้วก็กระบวนการที่ทำเนี่ยอย่างพี่อ้วนหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าถามผมก็คือมันก็การตลาดเมื่อ30ปีแล้วยังไงไม่เปลี่ยนนะครับ
อืม
คือพอเริ่มวันก่อนที่เดินเองแล้วก็โพสต์ตุ้งตุ้งตุ้งมาเนี่ยปรากฏว่าอ่ะมีทัวร์ลงมีอะไรแกก็หยุดละตอนนี้เลิกในโซเชียลเลิกละแต่หลังจากนั้นมาก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเราไปปุ๊บเราจะแก้รัฐธรรมนูญทันทีจัดให้มีสสรมาอะไรคือมันเป็นการตลาดเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วอ่ะก็คือเปลี่ยนประเด็นว่าเราจะทำนู่นทำนี่ให้คนลืมแล้วก็อีก4ปีข้างหน้าก็ได้แต่ว่าใน4ปีข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้างเราก็จะมีลุงหรือว่าตัวแทนของลุงมาคุมในกระทรวงหลักๆที่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้านเรื่องของความมั่นคงกระทรวงใหญ่แล้วก็ถึงเวลาพอจะมีการสมมติจะแก้รัฐธรรมนูญจะเขียนกฎหมายหรือว่าแม้กระทั่งยุทธศาสตร์ชาติ
อืม อืม อืม
ซึ่งเขาล็อกเอาไว้แล้วว่ารัฐบาลข้างหน้าเนี่ยต่อให้ เป็นฝ่าย312 เสียงเนี่ยก็จะไปถูกกฎเกณฑ์อะไรที่กำหนดอยู่มันก็ต้องไปแก้กฎหมายไปอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะยุ่งเหยิงไปหมดเพราะกลายเป็นว่าคะแนนประชาชนที่เลือกเพื่อไทย10 กว่าล้านเสียงที่ผมบอกว่าเหมือนเอาไปฝากธนาคารแล้วผู้จัดการแบงก์บอกว่าจะลาออกเพื่อรับผิดชอบแต่เงินมันศูนย์ไงมันเอาเงินไปทำในภารกิจอื่นเขา
อืม
ไปทำอย่างอื่นก็กลายเป็นว่า4ปีนี้ไปเลย
อืม
แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีใน4ปีข้างหน้า
อืม
แบบนี้ประเทศชาติมันไม่ไปไหนแต่ถ้าเกิดเราใจเย็นๆอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แล้วก็10 เดือนผมเชื่อว่า2เดือน3เดือนพอสวเห็นไปไม่ได้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกตัวละแรงกดดันก็อยู่ที่สวว่า
อืม
รัฐบาลตั้งไม่ได้เพราะพวกคุณเพราะเขาจับมือกันที่จริงจับมือไม่ยากเลยนะคุณสรยุทธ์
อืม
แค่ออกมายืนยันว่าทุกพรรคใน8พรรคโดยเฉพาะเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยสัญญากับพี่น้องประชาชนเอาไว้แล้ว
อืม
ว่า เราจะไม่ไปจับกับลุงเพราะนั้นเราขอทำตามคำมั่นสัญญาใครจะมาข่มขู่มาอะไรเราก็บอกว่าเราทำตามคำมั่นสัญญาแค่นี้จบถ้าเป็นคนที่นับถือในคำพูดของตัวเองมีสัจจะไม่ตระบัดสัตย์เนี่ยมันจบง่ายแต่ถ้าเกิดพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวผมรับผิดชอบลาออกอะไรเงี้ยคือมันไม่จบ
อืม อืม อืม
แล้วก็ขอเลยตรงถึงพี่หมอชลน่านเลยอย่าไปลาออกเลยเพราะว่าท่านลาออกอ่ะมันคือตัวผมเองเนี่ยคือที่คุยกันก็ตั้งแต่ตอนที่ท่านโมโหกับผมละแล้วก็ถึงเวลาก็จะลาออกจากนู่นจากนี่ก็อยู่บนเวทีเดียวกันเนี่ย
อืม อืมอืม
นักข่าวไปถามบอกว่าเอ้ยคุณศิธามาทวงความจำว่าจะลาออกจะลาออกจริงๆไม่ใช่นะครับ
อืม อืม
ผมขอเลยว่าอย่าลาออกผู้จัดการแบงก์อย่าลาออกแต่เอาเงินไปใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของคนที่ให้ก็คือเอาคะแนน
อืม ครับ อ่า
ของพี่น้องประชาชนซึ่งเขามีสิทธิ์ครั้งเดียวในรอบ4ปีเนี่ยเขาให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วหมอชลน่านทำหน้าที่เป็น CEO ที่ดูแลอยู่
อืม
ช่วยดูแลให้เขาด้วย
อืม
ไม่ใช่มาบอกว่าตัวเองลาออกคุณจะอยู่หรือไม่อยู่ประชาชนไม่ได้ดีขึ้นหรือแย่ลงแต่สิ่งที่คุณทำแล้วไปหักหลังเขาแบบเนี้ยเขาแย่ลงแล้วเขาก็ผิดหวัง
อืม อืม อ่า
ประเทศชาติไม่ไปไหนประชาธิปไตยไม่พัฒนา
เอา